สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่สมพาเพื่อนๆมาเก็บพริกเนาะค่ะ เป็นพริกประดับเนาะค่ะ พริกประดับแต่ว่ากินได้ ตัวนี้แม่สมปลูกมาสามปีแล้วล่ะค่ะ หน้าหนาวแม่สมยกเข้าไปไว้ในบ้านเนาะค่ะ วันนี้แม่สมสิมาเก็บเอา เมล็ดพันธุ์ค่ะ เอาไว้ถ้าทำแนวเนาะค่ะ สวยมากเลยเพื่อนๆ ขนาดเก็บกินตลอดยังดกค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ได้เซาเก็บเพราะว่าสิเอาพันธุ์ อ่าหน้าหนาวยกเข้าไปไว้ในบ้านเนาะค่ะ เพราะว่าฟินแลนด์มันอากาศหนาว ค่ะ เอาไว้ตั้งไว้ริมหน้าต่างค่ะ พอเดือนกุมภาพอเริ่มมีแสงแดดมาแม่สมกะ ตัดทำสาวนะคะ การตัดทำสาวก็ตัดตรง นี่เลยค่ะ ตัดออกเมดเลย เพิ่นก็สิแตก แตกออกมาไหมค่ะ เพื่อนๆ สิแตกไก่กิ่งออกมาไหมค่ะ แต่ว่าปีนี้ต้นนี้มันสามปีแล้วแม่สมก็สิบ่ได้เอาไว้ดอกค่ะ เพราะว่าแม่สมมี มีปลูกใหม่เนาะค่ะ เผ็ดระดับซี่ค่ะ กินได้สวยงาม แต่ไอ ปีที่แล้วแม่สมกลับเมืองไทยมาแม่สมก็ซื้อ เมล็ดพันธุ์ของ ไอ ของไอสายพันธุ์อื่นมาเนาะค่ะ อันนี้เป็นพริกลุงพี่น้องพริกลุงมีเจ็ดสีนี่ค่ะ ตัวนี้ก็สิได้เอาพันธุ์ไว้ พริกลุง อ่าสวนด้านพุ่นกะ มีพริกห้าสี มีพริกม่วง มีหลายชนิดค่ะพี่น้อง ตอนนี้แม่ส่งกับทำงานสวนนะคะ ทำงานสวน เดี๋ยวอีกประมาณสองอาทิตย์ วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งกันยาก็สิได้ จบงานสวนแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยววันหลังแม่สมสิมาเว้าประสบการณ์การทำสวนอยู่ฟินแลนด์ให้ฟังเนาะค่ะ อ่าดีดีดีมากๆเลยค่ะพี่น้องแม่สมทำสวนมะเขือเทศ แต่ว่าก็มีปลูกข้าวโพด ปลูกฟักทอง ปลูกผักต่างๆค่ะ มีปลูกดอกไม้พร้อมค่ะพี่น้อง ปลูกดอกไม้หลายอย่างแล้วก็จัดดอกไม้ไปขาย ค่ะ มีผักหลายอย่างค่ะ ทั้งผักสลัดผัก หลายอย่าง เดี๋ยววันหลังแม่สม ทำงานสวนเสร็จแล้วแม่สมสิมาเว้าประสบการณ์ให้ฟังเนาะค่ะ สิมาเว้าประสบการณ์ว่าไปเฮ็ดงานสวนเป็นจั่งใดแน่ เพิ่นมีเจ้าของสวนมีวิธีการจัดการสวนจั่งใดค่ะ ก่อนสิลากันไปแม่สมเอา พริกม่วงให้เบิ่งค่ะ พริกม่วงงามงามพี่น้อง ลูกบักใหญ่ พริกม่วงพริกยาวค่ะ เดี๋ยววันหลังแม่สมสิมาทายให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจังใดมื้อนี้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวจังใดโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวแม่สมสิมา เว้าประสบการณ์ให้ฟังแม่สมก็พอมีเวลาแน่แล้วค่ะตอนนี้ พอสิได้มานั่งคุยกับเพื่อนๆแชร์ประสบการณ์ชีวิตแพะแชร์เรื่องราวต่างๆแล้วค่ะ จังใดล้อ ติดตามเด้อค่ะ <laughs> รอติดตามเป็นกำลังแรงใจมาเป็นหมู่เป็นพวกกันนะคะ มาเว้าสู่กันฟังมีอหย่างมาเว้าสู่กันฟังค่ะสวัสดีค่ะ